สวัสดีค่ะ FC วันนี้เราไม่ได้ทำงานนะคะ มนไม่ได้ทำงานนะคะ วันนี้เราจะไปเข้าในเมืองกันนะคะ เด็กบ้านนอกจะเข้าในลอนดอนนะคะ วันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ลอนดอนแล้วนะคะ FC แล้วก็มานั่งดื่มกาแฟ เพราะว่ายังมีเวลาอยู่นะคะ มาดูว่าเราจะไปไหนกันนะคะ กับลูกสาว วันนี้ขอเป็นวันว่างวันหนึ่งนะคะ day off นะคะ ก็เข้ามาในเมืองสักหน่อยนึงเนาะ อยู่ที่ Guy's Hospital London นะคะนี่นะคะ Yes เราอยู่ที่ Shangri-La Hotel London นะคะ FC ค่ะ ตอนนี้เราออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ เดินไปที่ลอนดอนบริดจ์นะคะ คือบรรยากาศที่ลอนดอนนะคะ FC จ๋า มนอยู่ที่ลอนดอนบริดจ์นะคะกำลังจะเดินไปใกล้ๆลอนดอนบริดจ์นะคะใกล้ที่มนมาโรงพยาบาลกับลูกนะคะ นี่ลอนดอนบัสนะคะอุ้ยเมืองหลวงวุ่นวายค่ะ FC วันนี้มนมาเที่ยวลอนดอนนะคะพาลูกสาวมาหาหมอหน้าที่ Guy's Hospital but after that นะคะ หลังจากนั้นมนเสร็จภาระแล้วยังไม่เสร็จภาระหรอกแต่พักเที่ยงก็เลยออกมาเที่ยวนะคะ เดินมาประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็มาเจอลอนดอนบริดจ์นะคะ ตรงนี้จะเขาเรียกว่าลอนดอนบริดจ์นะคะทุกคนลอนดอนบริดจ์แล้วก็อันนี้ River Thames yeah ทางโน้นจะเป็น Tower Bridge นะคะที่มีประวัติต่างๆ เกี่ยวกับ King Queen นะคะ อันนี้ก็มีเรือล่องแม่น้ำนะคะที่ลอนดอนนะคะ Countryside girl come town today. <laughs> Yes หนาวนะคะที่ลอนดอนวันนี้หนาวมากประมาณ 13 องศา 14 องศานะคะบรรยากาศมืดครึ้มนะคะ summer หมดแล้วนะคะ summer หมดแล้วนะคะ นี่นะคะก็ถ่ายให้ FC ได้ดูนะคะ พอประมาณนะคะ คือวันนี้มาทำธุระนะ
Hayes Galleria.
Really?
Oh, you're recording it.
Yeah.
Yeah, she caught me off guard.
Wait, Wow. Well, last time we just walked down there.
We did.
Yeah.
But this is closer.
Yes.
View.
Unusual building over there, everyone.
They're all very unique, aren't they?
Wow. It's a boat very navy boat, is it? Very big.
นี่
คือลอนดอนนะคะ FC <laughs> From London, everyone, <laughs> to Thailand. November, isn't it? They have fireworks. Is it?
No, that's
Is it to do?
Big Ben.
Is it Big Ben? Oh.
Don't put that in the video.
Oh, that <laughs> I haven't got that, do I? <laughs> This is to do with Guy Fawkes as well. If I remember. You know,
Blow up everything.
<laughs> Guy Fawkes Night, you know, the man is from Guy. Is he over there? Oh, I get confused. Sorry. <laughs> What I learned about long time. <laughs> I can't remember. อ้าว นั่นก็สองหนุ่มสาวนะคะ นี่นะคะ FC เห็นไหมคะลอนดอนสะพานมันเปิดนะคะ เพราะว่ามีเรือกำลังจะข้ามนะคะ This is a tall ship want to get through, and it must be open the bridge. Everyone have to stop and waiting for that pass นะคะ ทุกคนเห็นไหมสะพานมันปิดเปิดได้นะคะ เพราะว่าเรือกำลังจะมานะคะ เรือกำลังจะมานะคะ เห็นไหมคะ <laughs> Not often we see this, do we? เรือสูงสูง โอ้ unusual ข้ามแล้วนะคะ I see.
The big beam.
Yeah. สะพานมันจอยกันแล้วนะคะ อันนี้บริเวณนี้always a different shape of the building, isn't it? That's one like old radio. That's one. <laughs> Is it? Really? I wonder why. Oh. นี่ค่ะ เราก็ไปเดินนะคะ ไปเดินซื้อกาแฟอุ๊บถึงแล้วนะคะเบเกอรี่นะคะ ถึงร้านเบเกอรี่แล้วนะคะ โอ้ ว้าว That look lovely.
Yeah, I think I'm okay.
What you need? อันนี้ก็คือ ที่ขาย อาหารนะคะ รถแวนเล็กๆนะคะ ก็มี ขายเบอร์เกอร์นะคะ คนก็มาเที่ยวถ่ายรูปกันนะคะ ที่ลอนดอนนะคะ นี่นะคะ ส่วนมากตรงนี้จะเป็น tourist นะคะ ที่มาเที่ยว แล้วก็จะมาถ่ายเป็นวิวถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะ ก็เรือท่องเที่ยวนะคะ สองหนุ่มสาวก็อยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้พาลูกมาหาหมอแล้วก็แวะ หนุ่มก็แวะมาเจอกันนะคะ เรือตำรวจนะคะ เรือตำรวจ ในน้ำนะคะ ก็ วิ่งดูแลความปลอดภัยนะคะ เจอ The Shard ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือลอนดอนริเวอร์ไซด์นะคะ เป็นโรงแรม ตรงนี้ก็เรียกว่า Haden Garden นะคะ ตรงเป็นร้านเครื่องดื่มหรือบาร์จัดแบบน่ารักน่ารักนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะคะ Customer only โอ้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 ตรงนี้ก็เป็น warship นะคะ เห็นไหมที่รบสมัยสงคราม เป็นเรือนะคะ Don't look.
It was a little spin. It was like.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ comment under the clip นะคะ ลอนดอนค่ะ everyone <laughs> จบคลิปสั้นๆ แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย
Bye.